สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ AutoMotorThailand ไปกับผมนะครับณัฐเทพ เผ่าจินดา วันนี้มีเรื่องราวของรถใหม่จากฮุนไดมานำเสนอครับ ก็คันนี้เลยครับ Hyundai Staria ครับ MPV ขนาดใหญ่นะครับ เข้ามาเป็นอีกหนึ่งโมเดลที่ Hyundai นำมาจำหน่าย ไม่ใช่แทน เอช วัน นะครับ เอช วัน ยังมีจำหน่ายอยู่วันนี้ แต่ Staria เข้ามาก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเข้ามา วันนี้ Hyundai เปิดตัว Staria มา สอง รุ่นครับ รุ่น S กับรุ่น เอส อี แอล รุ่น S ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคานี้เป็นราคาเดียวกับตัวของโมเดล เอช วัน ในรุ่นท็อป แล้วก็ Staria รุ่นท็อป เอส อี แอล ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ก็เป็นราคาจำหน่ายของ Staria สำหรับ Hyundai Staria นะครับ มาด้วยกัน สาม สีครับท่านผู้ชม ที่เห็นอยู่เป็นสีดำภายในนะฮะจะเป็นเบาะสีเบจ ส่วนอีก สอง สีนั่นก็คือสีเทากับสีบรอนซ์ ภายในจะเป็นสีออกเป็นโทนเทาดำนะครับ ไม่สามารถโยกภายในสีเทาดำมาใส่กับรถสีดำได้นะครับ ก็จะ fix มาในรูปแบบนี้เลย แล้วก็นำเข้าทางคันจากเกาหลีครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ มากับมิติตัวรถในด้านของความยาว ห้าจุดสอง เมตร กว้างและสูงเกือบเกือบสองเมตรนะครับ เห็นว่ายาวใหญ่ขนาดนี้เข้าห้างได้นะครับ เพราะว่าห้างเนี่ยจำกัดไว้ความสูงประมาณสักสองเมตรสิบโดยประมาณ อันนี้ก็เข้าได้สบายๆ แต่ว่ามิติตัวรถใหญ่กว่า เอช วัน แน่นอน ซึ่งจะส่งผลมาในเรื่องของห้องโดยสารภายใน ในการนั่งเบาะนั่งแต่ละเบาะน่าจะมีพื้นที่เพิ่มมากขึ้นอีกเยอะ เดี๋ยวค่อยไปลองกันดู แต่ว่าทีนี้ฮะ มาดูกันก่อนว่ารูปลักษณ์ภายนอกนะครับ กับการตกแต่งรวมถึงอุปกรณ์ต่างๆที่ให้มามีอะไรบ้างครับ เริ่มต้นจากนี่ฮะ มุมมอง facelift ด้านหน้าอวกาศมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีความทันสมัยมากๆสำหรับรถรุ่นนี้ เห็นไฟขนาดเล็กๆนะฮะที่อยู่บริเวณฝากระโปรง ตอนแรกเข้าใจว่าจะเป็นไฟหน้า ส่วนไฟหน้านะครับ ย้ายมาอยู่ลงข้างล่างครับ ก็บริเวณทั่วไปที่เป็นตำแหน่งของ fog lamp แต่ว่าเอาไฟหน้าเข้าไปใส่ แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้านะครับ เป็นรูปแบบของดำ piano black เงางามเลยฮะ มีกล้องนะครับ พร้อมกับเซ็นเซอร์เข้ามา เพราะฉะนั้นตัวช่วยการขับขี่คันนี้เพียบครับ อันดับแรกครับของความต่างรถรุ่น S กับ เอส อี แอล นะครับ ล้อแม็กครับ เอส อี แอล รุ่นท็อปจะเป็นขนาด สิบแปด นิ้วมากับยางคัมโฮนะครับ สอง สาม ห้า ห้าสิบห้า สิบแปด แต่ว่าเป็นในรุ่น S นะครับ จะเป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้ว หนึ่งเรื่องที่ต่างแล้ว นี่ครับท่านผู้ชมกุญแจที่เห็นครับ อัจฉริยะมากๆ แล้วก็ควบคุมและสั่งการหลายๆ รูปแบบการใช้งานด้วยกัน อย่างแรกประตูครับ ทั้งบานหน้าแล้วก็สไลด์ด้านข้างทั้งสองฝั่งเนี่ย เขาจะเปิดเองได้เมื่ออ่านค่าเจอกับกุญแจครับ นอกจากสตาร์ทเครื่องยนต์ได้แล้วนะครับ เปิดแอร์ได้แล้วแบบ เป็นฟีเจอร์ของสมัยนิยมทั่วๆไปนะ Staria มีในเรื่องของเปิดประตูสไลด์ได้เอง รวมถึงฝาท้ายก็เปิดได้เอง เพียงแค่เอากุญแจเข้าไปอยู่ในวิถีทำการของการอ่านค่าของเขานะครับ ประตูสไลด์ก็จะเปิดเองครับ ลองดูครับ เดี๋ยวผมลองเดินเข้าไปในระยะให้ดูครับ เข้ามาปุ๊บพักหนึ่งนะฮะ อ่านค่าปุ๊บก็เปิดเลยครับ เข้าได้นะครับ แต่ปิดไม่ได้นะครับ ปิดต้องปิดเองฮะ ก็ปิดได้จากตัวรีโมทเองก็ดี แล้วก็จากสวิตช์ที่อยู่บริเวณประตูเองก็ดีครับ สไลด์ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะฮะ detail เล็กๆ กระจกบานนี้เปิดได้ครับท่านผู้ชม ก็คือสไลด์จากด้านในนะฮะ รับลมเอา อีกหนึ่งเรื่องของกุญแจอัจฉริยะที่ควบคุมได้นะครับ นั่นคือฝาท้าย พอเข้าไปใกล้ระยะเขาครับ ฝาท้ายจะเปิดเองอัตโนมัติครับ ลองดูครับ นี่ครับท่านผู้ชมเปิดแล้วครับ คือจะมีเสียงเตือนมาให้ห้าครั้งก่อนที่ประตูจะเปิดนะครับ แต่ว่าก็จะมีระยะเวลาการทำงานครับ พอเดินออกจากประตูนะครับ ประมาณสักสิบวิโดยประมาณเนี่ยฝาท้ายก็จะปิดเอง แล้วท่านผู้ชมมาดูข้างในฮะ ที่บอกว่ามิติตัวรถ ใหญ่โตขึ้นนะครับ ยาวห้าเมตรสอง กว้างและสูงเกือบสองเมตร ข้างในเนี่ยพับเบาะไว้นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นในรูปแบบของสี่แถวสิบเอ็ดที่นั่ง อ้อท่านผู้ชมครับ ในเรื่องของความต่างนะครับ นอกจาก ตัว S ที่ไม่มีฝาท้ายเปิดอัตโนมัติแล้วนะครับ ตัวในเรื่องของไฟท้าย ไฟท้ายในส่วนของ เอส อี แอล ที่เป็นตัวท็อปเนี่ยนะฮะ เป็นแบบ แอล อี ดี แต่ถ้าเกิดว่าเป็น รุ่น S ธรรมดา ไฟจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยฮะ มากันครบเลยนะครับ ทีนี้เข้าไปดูข้างในครับ เนี่ยครับ อย่างที่บอกตอนแรกนะครับ ข้างนอกสีดำข้างในเป็นสีเบจ แล้วก็ สิบเอ็ด ที่นั่งปรับเปลี่ยนได้หลากหลายนะครับ แถวที่สอง แยกพับแบบ หกสิบ สี่สิบ นะครับ ในกรณีที่พับเบาะฮะ ตัวนี้จะเป็นรางสไลด์นะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเข้าออกห้องโดยสารได้ แถวสามน่าสนใจ เพราะว่า แยกเป็นเบาะคู่ไว้ครับ ปรับพนักพิงได้ด้วยนะครับ คือต้องบอกไว้ว่าทุกที่นั่งของ เบาะนั่งเนี่ย ปรับพนักพิงได้หมดนะครับ ไม่ได้ฟิกตายตัว แม้กระทั่งแถวสุดท้ายแถวที่สี่ก็ตามนะครับ ทีนี้ ดูข้างหน้ากันบ้าง คอนโซลหน้าที่แต่งไว้แบบ ล้ำสมัยเลยครับ อ่า เบาะของ คู่หน้านะครับ ผู้ขับขี่ผู้โดยสาร ปรับด้วยไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีดันหลังด้วย แต่ว่าในรุ่น S ดันหลังจะไม่มีมาให้นะ โอ้โห ดูภายในการตกแต่งของเขาครับชุดคอนโซลรวมถึงพวงมาลัยนี่ลวดลายแปลกตาดีนะครับ สีก้านแล้วก็ขลิบด้วยขอบสีเป็นอลูมิเนียมตรงนี้นะครับ สวยงามดีแล้วก็มีเป็น multifunction เนี่ยควบคุมมาหลาย ๆ อย่างเลย ผมเห็นละ พวกเตือนออกนอกเลนนะครับ ตั้งระยะก็จะมี Adaptive Cruise Control ด้วยเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องกันดูว่ามีอะไรบ้าง โอ้โห เป็น visual นะครับ ขนาด แปด นิ้ว และจอกลางก็ขนาดเท่ากันนะครับ ดิจิตอลที่แสดงในเรื่องของมาตรวัดความเร็ว แล้วก็ระบบต่างๆ เดี๋ยวลองเล่นกันดูตรงนี้เลยครับ นะฮะ การปรับเปลี่ยนรูปแบบนะครับ Attention Level ก็คือการเตือนนะครับขณะขับขี่ หน้าจอดีไซน์มาสวยเลยนะฮะ Smart Cruise Control มีมาให้อ่าผมลองไล่ดูว่ามันมีอะไรบ้าง ถัดไปจาก Attention Level นะครับ ก็จะเป็นรูปแบบของความเร็วแบบดิจิตอลนะครับ ต่อด้วยการ set up ต่างๆ แสงประตูเปิดปิดอัตโนมัติอะไรมา set up ได้จาก ตัว display หน้าจอตรงนี้นะครับ ที่ใช้ multifunction เป็นตัวควบคุม มีหลาย ๆ แบบเลย แล้วก็ Tire Pressure อ้อ Tire Pressure เนี่ย รุ่น S ไม่มีมาให้นะ มีเฉพาะรุ่นท็อปครับ แล้วก็สิ่งที่แตกต่างนะครับ อันดับแรกเลยนะ ผมไล่เลยคือตัวของกระจกนะครับ ที่เป็นปรับแสงอัตโนมัติ รุ่นปกติ ไม่มีนะครับ เบาะนั่งกับตัวของด้านหลังที่เป็นปรับไฟฟ้ารุ่นปกติไม่มีนะครับ ไฟส่องสว่าง ในรุ่นท็อปเป็น แอล อี ดี นะ แต่ว่าปกติจะเป็นไฟธรรมดา กุญแจรีโมทพร้อม Smart Key ที่ติดตั้งมาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานสำหรับรถทั้งสองรุ่นนะฮะ แล้วก็ ตัว Smart Cruise Control อยู่ในรุ่นท็อปแต่รุ่นปกติเป็น Cruise Control ธรรมดาครับ ในส่วนของกล้องมองภาพรอบคันนะครับ ก็เป็น อีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่มีติดตั้งมาให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานสำหรับรถทั้งสองรุ่นนะครับ พอเข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บ ก็จะมีการจับภาพมาแสดงให้ แต่ว่าฟีเจอร์ของกล้องมองภาพรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาตรงนี้จะมีแต่ในรุ่นท็อปเท่านั้น เราเลือกมุมมองของการแสดงภาพนะครับ ได้หลายมุมมอง อันนี้แจ๋วดี จอเนี่ยเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะ รวมถึง ไฮเทคสุดๆ ไม่ต้องใช้สายในการเชื่อมต่อแล้ว เชื่อมต่อกับอากาศเอา เพียงแค่คุณมาล็อกให้มันเชื่อมกันครั้งแรกนะครับ ต่อไปพอมันจับตรวจจับ สัญญาณเจอ มันลิงก์ให้เองเลยครับ อันนี้แจ๋วดีครับ ในขณะที่รุ่นอื่นๆที่มีในส่วนของการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนนะยังต้องใช้สายอยู่นะครับ อันนี้ไม่ต้องใช้สายแล้ว นี่ครับออโต้โฮมีมาให้นะครับ ก็แล้วก็เป็นเบรกมือไฟฟ้ามีมาให้ รวมถึงกับ Drive Mode Drive Mode ตรงนี้มี normal eco sport นะครับ แต่ว่า วันนี้ก็คงยังบอกไม่ได้ว่า สมรรถนะการขับขี่เป็นยังไง หนึ่งเรื่องที่มีมาให้เยอะเลยนะฮะ นั่นคือช่องเสียบ ยู เอส บี มีมาแทบทุกที่นั่งเลยอะชุดข้างหน้าเนี่ยครับ มีอยู่ สองจุดด้วยกันนะครับ แต่ในส่วนด้านหลังนะครับ ช่องเสียบ ยู เอส บี มีมาให้แทบทุกจุดของ เอ่อที่นั่งตอนหลังเลยฮะ อยู่ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาของประตูสไลด์ แล้วก็เนี่ยครับ ชุด อยู่ข้างหลังเบาะนั่งตรงกลางนะครับ ของแถวนั่งตอนหน้านะครับ ส่วนแอร์ก็ ด้านบนนะครับ บนเพดานมีแอร์กระจายมาให้ทุกที่นั่งเลยนะครับ แล้วก็แยกส่วนการควบคุมด้วยนะครับ หน้ากับหลัง แล้วก็ฟีเจอร์นะครับ ในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของความสะดวกสบาย Tire Pressure เมื่อกี้ที่บอก หนึ่งละที่รุ่นปกติไม่มา แล้วก็ต่อด้วยในเรื่องของ Driver Attention ไม่มีนะครับ ระบบเตือนเบรกฉุกเฉินไม่มีมาให้นะครับ นี่อันเนี้ยน่าสนใจเป็นระบบเตือนพร้อมกับเบรกฉุกเฉินบนทางแยก ไม่รู้ว่าอ่านค่ายังไงนะครับ การจราจรในเมืองไทยวิ่งแปลกๆอยู่ด้วย ก็เดี๋ยวต้องต้องไปลองดูอีกที ต่อจากไอ้ตัวเบรก พร้อมกับเตือนฉุกเฉินบนทางแยกก็พวก lane keep lane departure นะฮะ ไม่มี Smart Cruise Control ไม่มีนะครับ ระบบเตือนในเรื่องของช่วยควบคุมพวงมาลัยเมื่อรถอยู่ในจุดอับสายตาหรือตัว Blind Spot Collision ไม่มีนะครับ รุ่นปกติก็ถูกถอดออกหมดเลยฮะ ในเรื่องของ ตัวช่วยการขับขี่ครับ Rear Cross Traffic Alert ไม่มีเหมือนกันแต่รุ่นท็อป มีครบทุกอย่างเลยครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์แบบไฟฟ้านะครับ เป็นปุ่มกดแบบนี้นะครับ แจ๋วดีดูทันสมัยดีครับ แต่พวงมาลัยเนี้ยชอบมันมี paddle shift มาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูหน้าต่างเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่า ว่าเครื่องยนต์เป็นยังไงครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เป็นดีเซลเทอร์โบขนาด สองจุดสอง ลิตร แล้วก็บล็อกเครื่องยนต์ตัวนี้ เป็นบล็อกเดียวกับของเกียร์คอร์นิวัลนะครับ ต้องบอกว่าทางประเทศผู้ผลิตประเทศแม่ที่เกาหลีเนี่ย เขาก็เป็นการรวมธุรกิจกันนะครับ ระหว่างเกียร์กับทาง ฮุนไดแต่ว่า แรงม้าที่ได้มา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าพร้อมกับแรงบิด สี่ร้อยสามสิบเอ็ด นิวตันเมตร แรงบิดค่อนข้างสูง ทำงาน ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ แบบ แปด สปีดนะครับ พร้อม paddle shift ที่พวงมาลัย แล้วก็ในเรื่องของช่วงล่าง ช่วงล่างเป็นอิสระทั้ง สี่ ล้อเลย ในเรื่องของเครื่องยนต์กับช่วงล่างเนี่ย ต้องไปลองสมรรถนะกันดูอีกทีแล้วจะมาเล่าให้ฟัง แต่ระบบห้ามล้อดิสเบรกสี่ล้อนะ แล้วก็มีการกระจายแรงเบรก มี เอ บี เอส มีอะไรมาให้พร้อมเสร็จสรรพเนี่ยครับทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของ Hyundai Staria รุ่นท็อปนะครับ เอส อี แอล กับราคาค่าตัว หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน วันนี้ไม่ได้มีรุ่น S หรือรุ่นปกติมาให้ชม แต่ว่าราคาก็ต่างกันอยู่ประมาณ สองแสน กว่าบาท แล้วสิ่งที่ต่างกันอย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะ พวกระบบช่วยเหลือต่างๆเนี่ย ไม่ได้ติดตั้งไปให้กับตัวปกติ ตัวฝาท้ายที่เปิดอัตโนมัติไม่ได้มีมาให้ กรอบไฟท้ายรุ่นท็อปเป็น แอล อี ดี ปกติเป็น หลอดอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็เป็นภาพรวมทั้งหมดแต่ว่า ชอบฮะ หน้าตามันดูแบบทันสมัยมากๆนะครับ เคยเห็นลายเส้นพวกนี้จากจากพวกรถต้นแบบต่างๆนะครับ ที่เขา วาดแล้วก็ดูจากข่าวต่างๆ แต่วันนี้ ออกตัวจริงมาแล้วกับ Hyundai Staria ราคาค่าตัวน่าสนใจตัวล่างเนี่ย ราคาเดียวกับ เอช วัน ตัวท็อปเลยฮะ แต่คุณพอมาตัวนี้มิติตัวรถต่างนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ก็ต่างกว่า เอช วัน ตัวเดิมก็น่าสนใจ แต่ตัวบน ล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันที่ว่า ได้แบบนี้ไปเลย ของเต็มรถเลย หลังจากนี้ฮะถ้ามีการทดสอบเกิดขึ้นนะครับ ผมหาโอกาสได้เมื่อไหร่ แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังหลังจากทดลองขับ Hyundai Staria นี้อีกทีนะครับ ทั้งหมดครับก็เป็นการรีวิวครั้งแรกของโลกนะฮะ Hyundai Staria โดยใช้พื้นที่ในประเทศไทยเนี่ยเปิดตัวท่านผู้ชมได้รับชม เราก็เลยถือโอกาสมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกทีหนึ่ง ทีนี้เปิดตัวแล้วราคาตามที่แจ้ง รถขึ้นโชว์ตามโชว์รูมต่างๆของ Hyundai หมดแล้ว ก็ลองไปสัมผัสตัวจริงกันได้นะครับ ทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของ AutoMotorThailand นะครับ ที่นำเสนอท่านผู้ชมได้รับชมกับ Hyundai Staria ฝากกันเอาไว้ด้วยครับ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ กับ AutoMotorThailand ทั้ง YouTube Channel รวมถึง Facebook Fanpage แล้วก็เว็บไซต์ Auto World Thailand จะเป็นแหล่งรวบรวมข่าวสารรถยนต์อยู่ในเว็บไซต์นั้นตามไปดูกันนะครับ ก็ขอตัวลาตรงนี้นะครับกับ MPV หน้าตาทันสมัยรุ่นใหม่จาก Hyundai กับ Hyundai Staria ครับ สวัสดีครับ